แตกยาวๆ บัดนี้ เป็ด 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 พู้นนะพี่น้อง ไก่แตกแซวๆ แล้ว แตกแซวๆ พี่น้อง มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง อยู่ท้องไร่ท้องนา อยู่แบบเกษตรพอเพียง นี่พี่น้อง ไก่ก็แตกแซวๆ แล้ว โอ้ แดดแล้วพี่น้อง ท้องฟ้า ท้องฟ้ายามคะแลงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพุ้นนะ จิ้ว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  พุ้นละ แล่นแล้วพี่น้อง แล่นแล้วไก่ จิ้วจิ้วจิ้ว แล่นเข้ารกแล้ว ได้เวลาแล่น แตกแซวๆ แล้วพุ้น เข้ารกแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอ้ย บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาพี่น้องเอ้ย เข้ารก เข้ารก เข้ารกไหม เข้ารกไหม เข้ารก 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 แตกแล่นเข้ารกแล้วพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง พุ้นกำลังออกมาอีกแล้วพุ้น เอาพักกำลังออกมาแล้ว นึกว่าผมเอาเหยื่อมาให้กินมื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย มันกำลังสิแตกออกมาแล้ว <laughs> พุ้นนะ กำมึกตึกอยู่ จิ้ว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  จิ้ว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  เร็ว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  ตุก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  ตุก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  แล่นออกมาแล้ว แล่นเข้าแล่นออกบัดนี้ มา มาให้แม่ จิ้ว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  โอ้ แดดเด้อพี่น้องเอ้ย ตกค่ำมามันจะแดดจ้าเลยพุ้น ท้องฟ้าคักแน่ ออกมาแล้วบัดนี้ แดดแล้ว แดดคักแดดแน่ เด้อ มาเด้อพี่ มื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งเลยพี่น้องเอ้ย โปร่ง โปร่งเป็นตาหน่าย ข้าวก็เขียว เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแล้ว อันนี้ข้าวใหญ่ โอ้ย แดดคักเด้อบัดนี้ แดดส่องคักแน่ พุ้นน่ะ ถ่ายบรรยากาศตะเว็นตกดินให้พี่น้องเบิ่งก่อน พุ้น ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ตกดินแล้ว ปุ๋ย อันนี้ปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง เอาไว้ใส่ผัก สะไว้มันแห้ง ใส่กระสอบไว้ โอ้ย พี่ ปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง ไว้ใส่ผักใส่หมี่ จักหน่อยปลูกผัก เกี่ยวข้าวปลูกผักพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ ไก่ก็เตรียมออกมาตอดแล้ว แตกยาวๆ ไก่บัดนี้ จักหน่อยแฮ่งสิคักเด้อพี่น้องเอ้ย มันแต่นายเด้อ เกี่ยวข้าวนี่ ลาบมันเงียบๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวซอยได้เด้อพี่น้องคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ น้องใหม่ บ่าวอุดรพาเลาะพาม่วนว่าซั่น ช่องยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง มือใหม่ มือใหม่ อันนี้ปุ๋ยขี้งัว ไว้ใส่ผัก ซาวออกมันแห้งแล้วพี่น้อง กวกใส่ถุงแล้วพุ้น โอ้ย ถุงพุ้นนะ ไก่แตกยาวออกมาแล้ว ออกมาหากินเหยื่อ เพิ่นสิออกมากินเหยื่อ เห็นคนบ่ได้มันสิแล่นเข้าคอกก็เด้ เคยได้กิน พุ้น ไปแล้ว ไปแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ พี่น้องทุกๆ ทุกคนครับผม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับผม